ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังมะนาวพลายทองคำนะคะ วันนี้พ่อควาญก็ทำความสะอาดช่วงเช้าๆ นะคะ ไปตัดหญ้ามาแล้วก็มาทำความสะอาดนะคะ สองเชือกก็เลี้ยงอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ เต็มคันรถไถแล้วยังไม่หมดนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยพี่มะนาว ส่วนหญ้าน้องก็ นี่พ่อควาญได้ไปตัดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คงจะไม่อิ่มนะคะ ต้องหาอีกนะคะ แปลงนี้พ่อควาญก็ไปซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้แล้วก็ได้มา ได้มาให้พี่มะนาวน้องทองคำได้กินได้ทานกันนะคะ ขอบพระคุณ นะ ทองคำหมดเร็ว มะนาวจะกินช้าๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ ส่วนตาพี่มะนาวก็บอดข้างหนึ่งแล้วค่ะแม่ๆ บอดข้างหนึ่งแล้วนะ นี่ ก็ฝีก็ยังไม่หายนะคะ ฝีเนาะ นี่ฝีนี่ นี่ฝีน้องนะคะ นี่ ไม่รู้มีหนองหรือเปล่าเนี่ย มีฝีนะคะ ปูดปูดนะคะ ก็รักษาไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่รู้ตอนไหนจะหายเนาะ มะนาวสู้ๆ เด้อ เออ นี่ แฉะแล้วนะเนี่ย ไปเอาปูนขาวมาโรยหน่อย แต่ว่าเป็นเนินเนาะ เป็นเนินที่ยืน จะเป็นเนินให้น้องได้นอนกันอย่างสบายค่ะ อร่อยบ่ อร่อยบ่บักนาว แซ่บบ่ สิแซ่บอยู่ดอกเนาะ โอ้ ทองคำหมดแล้วนะคะ ให้พร้อมกัน ทองคำหมดแล้ว ทองคำหมดแล้วบ่ทอง อ้าว ขอบคุณครับก่อน เดี๋ยวให้ค่ะ ให้เร็ว ขอบคุณครับก่อน ทอง อ้าว ขอบคุณครับก่อน นั่น ถ้ามีของกินนี่สวัสดีเสียงแจ๋วเลยนะคะ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องด้วยนะคะ ดูมะนาว <laughs> น่ารักเชียว